อบอุ่นและประทับใจรับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อ มันดีเวิร์ค และดูมันดิ ผู้หยิบนิยายวายที่ขายดีที่สุด นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie Series มาผลิตโดยมียอดชมสูงถึง ห้าร้อย ล้านวิว พร้อมสร้างปรากฏการณ์ความปังอีกครั้งด้วย สี่ ตอนพิเศษของซีรีส์ดังให้ชม ในนิ่งเฮีย ทู ยู Cutie Pie ทู ยู ที่เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายที่สุดพิเศษด้วยการปิดโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยให้เหล่านักแสดงทั้งซีพฤกษ์ พานิช นุนิว ชวรินทร์ เพริศพิริยวงศ์ แม็กกรทัศน์ รุจีรัตนาวรพันธ์ ณฐสิทธิ์ เอื้อเอกสิทธิ์ พัดลำน้อย และยิมปริญญากร ขันสวะ ได้ชมซีรีส์ไปพร้อมแฟนคลับ เก็บโมเมนต์สุดพิเศษในตอนสุดท้ายไปด้วยกันอย่างประทับใจ จากที่ร่วมเดินทางกับซีรีส์เรื่องนี้มาด้วยกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
อืมก็ดีใจครับ ดีใจที่ทุกคนมาดูกับพวกเราด้วยครับ แล้วก็ดูตั้งแต่ อี พี แรก อี พี พิเศษแรก แล้วก็ตอนสุดท้ายทุกคนก็ยังมาดูด้วย ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราชาวนิ่งเฮียนะครับ แล้ววันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็ใจหายเหมือนกันครับ ไม่อยากให้จบ แต่ว่าก็ต้องจบ <laughs> ก็ต้องต้องก็ถึงวันที่ต้องจบแล้วครับ
<chuckles>
แต่ว่ายังมีแฟนคอนอีก
อืม
ใช่ ทุกคนก็ยังอยู่กับนิ่งเฮียได้อีกหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์ครับ
อืมพี่ซีใจหวิวไหมคะ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
ใจ ใจวิวไหม นิดนึงครับนิดนึงครับผมก็ แต่ก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ส่งนิ่งเฮียมาแบบว่าสุดฝั่งแล้วอะไรเงี้ยจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีตัวละครนี้แล้วเฮ้ยมีสิมีตัวละครนี้อยู่นะครับผมแต่หมายถึงว่าส่งเข้ามาถึงฝั่งแล้วอยู่ในใจแล้วนะครับผมก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ดูกับทุกคนรู้สึกว่ามันเราชอบ
อยู่ในใจ อยู่ในใจ
feeling เวลาดูกับทุกคนมากอะไรเงี้ยเวลาทุกคน react หรือว่าส่งเสียงอะไรเงี้ยมันได้อรรถรสในการดูด้วยรู้สึก happy มาก
สนุก
อืม
ก็คืออย่างวันนี้ก็คือจะเป็นฉากมาร่วมงานแต่งงานเรา
อ่ะพูด เออ
ๆใช่ประหนึ่งเหมือนทุกคนมานั่งแต่มันคืองานแต่งงานครับที่นี่ครับ
เออมาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างนี้เหรอคะ
เออ เออ
ใช่ไหมคะซีกับนุ้นมาแฟนๆมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ใช่ไหมคะ
สรุปวันนี้คือ
อาอาอาจจะจบแบบดราม่าก็ได้ใครไปรู้
สกี
เอ
มีภาคมีภาคสองจุดหนึ่งอีกเหรอพี่ซี
อ
ไม่มีแล้วไม่มี
จริงๆมันเป็นไงบ้างฉากที่ถ่ายทำไปเพราะเห็นมีพายุมีริมทะเลมีมีอุปสรรคยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ทุกๆเรื่องก็มีอุปสรรคอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าหนูก็กับเฮียเหลียนจะผ่านมันไปได้ยังไง ใช่ วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วครับ
อุปสรรคทุกอย่างมันก็เหมือนการพิสูจน์แบบความรักซึ่งกันและกันครับผมว่าเราจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยกันยังไง
อืม
อ่ะผู้พูดต่อไปบ้างค่ะคู่ที่สองค่ะอ่าแม็กนัทค่ะ
ครับ ก็จริงๆ ตอนที่เราดู อี พี หนึ่งด้วยกันก็ดูกันที่นี่นะครับ แล้วก็ อี พี จบแล้วก็มาดูกันที่นี่เหมือนเดิม ก็ รู้สึกว่าเป็นเป็นน่าจะเป็น moment พิเศษนะทั้งอันน่าจะมีทั้งความสุขด้วยแล้วก็ความเศร้าด้วยนะครับ ที่จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว แต่ก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ พวกเราก็จะอยู่งี้ไปตลอดเลยนะครับผมก็ไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดตลอดไปนะครับ
เพราะจริงๆก็คือเราส่งต่อให้คู่เขา
จริงๆเดี๋ยวก็จะ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปเห็นเฮียเฮียเหลียนกับหนูเกื้อในในเรื่องเฮียแซมแซมไป
ครับยังไม่หายไปไหนแน่นอน
ใช่
ยังอยู่ครับ
ยังเล่นซนกันอยู่ครับ
เพราะว่าต้องไปแบบว่าสั่งสอนเฮียอี้หน่อยครับผม ดื้อนักไงตามชื่อเรื่อง
ดื้อนัก spoil นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ
เนื้อ
ดื้อของเรา
นี่เฮียเหรอครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็อยู่ในช่วงทบทวนบทครับผมแล้วก็เข้าตัวละคร เพราะว่าต้องต้องเปลี่ยน character ฮะทั้งทั้งเฮียอี้แล้วก็คนเดียวด้วยจากจากนิ่งเฮียไปเป็นดื้อเฮียครับต้องเปลี่ยน character ด้วยเปลี่ยนบุคลิกภาพเปลี่ยนทุกอย่างเลยฮะก็ก็จะช่วงนี้จะเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักพอสมควรครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
อย่างคู่เราจะมีพูดมากขึ้นไหม
อะไรนะครับ
พูดมากขึ้นไหม
อ๋อพูดทั้งเรื่องแน่นอนครับ อย่ารำคาญนะครับถ้าพูดมากครับ ครับผมพูดเยอะแน่นอน
skill skill ฝีปาก skill การพูดมันจะแบบมากขึ้นเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งขึ้น แต่ว่าอาจจะพูดแล้วได้ได้ได้บทมากขึ้น พูด Impact มากขึ้น แล้วก็พูดในแง่ของที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีต่อไม้ต่อกรกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่าจะทั้งเรื่องครับผม
ใช่ครับ
คู่เรา
ครับ
สรุปว่ายังไงมันนั่นคือนอนแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหม อี พี สามอ่ะ
อ๋อ ก็จบที่นอนครับผม
ใช่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ใช่ก็ก็ตามนั้นแหละครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ดูเออเรียกว่า moment ที่ภูมิใจ ซึ่งตอนตอนที่เราถ่ายตอนนั้นก็รู้สึก happy และภูมิใจด้วยกับคู่สองคนนี้ครับ เพราะว่าในเรื่องพวกเราก็เป็นแก๊งเพื่อนด้วยกันครับก็เลยแบบมีความสุขที่เห็นเพื่อนแบบไปได้ดีครับ แบบ happy แบบ happy ครับ
มันจบที่นอนแล้วมันมีฝันต่อไหมครับแบบฝัน
เออ
ฝันดี
แต่ฝันดีครับรู้สึก happy ครับ ใช่ในในวันนั้นฮะ
ฝันดีแล้ว อี พี นี้ตื่นหรือยัง
อาจจะละมงละเมอฮะต้องต้องรอดูตอนฝนตกอีกทีครับ ว่าเราจะมีแก้ปัญหาอะไรกันบ้างฮะใช่ครับแต่วันนี้เราเราก็มาดู อี พี สุดท้ายพร้อมกันนะฮะ ซึ่งผมก็ยังจำความรู้สึกเอ่อตอนวันแรก ๆ ที่เรามามาสัมภาษณ์ตรงนี้ ซึ่งบรรยากาศก็แบบรู้สึกยังยังเหมือนเดิมฮะยังยังมีแบบนักข่าวสัมภาษณ์ต่างๆฮะก็รู้สึก happy และอบอุ่นเหมือนเดิมครับ หัวเราะเลยนะ
แค่เราคิดว่าแบบแล้วถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นยังไงอะไรก็เลยหัวเราะครับอืม
พอจบซีรีส์ก็คือสานต่อที่นี่เลย
ครับ
จริงๆธีมมันเป็นยังไงธีมเนี่ยคอนเสิร์ตนี้
ธีมเป็น Cutie Pie Cutie Love ครับผมก็เหมือนการมอบความรักให้กับทุกคนนะครับอย่างที่ทุกคนมอบความรักให้กับนิ่งเฮีย Cutie Pie แล้วก็เหมือนแสดงความรักกลับในการทำคอนเสิร์ตขึ้นมาครับผมใช่ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าสุดพิเศษแน่นอนครับผมอย่างที่พี่ออฟเคยทำคอนเสิร์ตได้มี feedback แบบทุกอย่างแบบจัดเต็มมากเวอร์แบบวาไรตี้มีครบทุกรสแน่นอนใช่และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของ Cutie Pie ที่ทำ fan con ด้วยกันนะครับผมใช่
กี่ชั่วโมงครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
สิบแปด ครับ
เลยเหรอ
ติดหนูมาเลขสิบแปด
ครับยาวไป
ไป
ตาแฉะเลย
จริงๆในแต่ละคู่ช่วยดีไซน์ไหมว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนใน
จริงๆจริงๆเราก็มีแอบซุ่มซ้อมมาแล้วครับแอบคุยกันมาแล้วอาจจะมีโชว์พิเศษเพิ่มถ้าอยากโชว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าโชว์แต่ละอย่างเป็นยังไงครับผมแต่รับรองว่าแสงสีเสียง production เต็มแน่นอนยิ่งกว่ายิ่งกว่าทุกคอนเสิร์ตที่ทำมายิ่งกว่าดูมันดิแลนด์หรือว่าซีมีโชว์หรือว่า Magic Day ทุกคนเลยครับผมใช่
จริงๆมันกดดันมาเพราะว่าเราก็ทำมาในทุกรูปแบบ
พูดปุ๊บกดดันเลยครับ <laughs> กดดันไหมกดดันแต่มันก็ท้าทายเนาะ
เหมือนแบบแต่ละคู่อะครับแต่ละคู่จะได้ทำอะไรในสิ่งที่บางคู่ที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยได้ลองทำครับก็จะมีเสนอกันไปบ้างกับทีมงานว่าแบบเออเราอยากอยากลองโชว์แบบนี้อยากลองโชว์แบบนี้ดูหรือว่าบางคู่ที่แบบเก่งในด้านใดอยู่แล้วไงครับก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกครับผมก็ได้มีการคุยกันแล้ววางกันแล้วครับผมก็ยังไงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแน่นอนครับ
เหลือเวลา
ในวันนั้นครับ
เตรียมตัวทันไหมคะ
ก็ช่วงนั้นเราก็จะลุยกันเต็มที่ฮะน่าจะแบบหนักๆเลยครับเพราะว่าได้คุยกันแล้วว่าต้องทำใจนะทุกคนทำใจไว้เลยนะ
ใช่ถ้า
โชว์นี้ต้องเป็นโชว์ที่พิเศษที่สุด
ผมเลยฟิตร่างกายรอแล้ว
ใช่
ถ้าไม่ทันก็จะทำเหมือนป๊อปปี้ฮะไม่รับงาน
ไม่ทันยังไงก็ต้องทัน
แอบ spoil แต่ละคู่ได้ไหมว่าแต่ละคู่ใส่ความเป็นอะไร
อ่ะอย่างอย่างพี่ซีกับนุนิวเพราะว่าเราก็ทำมาทุกอย่างแล้ว
ใน คู่บ้าง
อุ้ยไม่ทุกอย่างครับผม
ไม่ ถูกครับ
มันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่เนี่ยนึกนึกออกเลยที่อยากจะเสนอพี่อ๊อฟเหมือนกัน
จดไว้จด
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันมีหลายอย่างที่ยังไม่เคยทำครับใช่
อันนี้คือต้องทำคู่กันมาหรือว่าต้องทำแยก
ก็มีทั้งเดี่ยวทั้งคู่อาจจะแบบไป featuring กับใครไหมตรงนี้บางทีก็อยากเต้นเหมือนกันอยากเท้าเป็นไฟเหมือนกันใช่คู่นี้เต้นเก่งไง
อยากเต้นบ้างครับ
ใช่อยากบินไหมล่ะคู่นั้นอ่ะ
อ๋อ
อยากมีคนบินไปแล้ว
อาจจะมี ยู เอฟ โอ นั่งนั่งนั่งแวด
นั่ง
นั่งเลยนะนั่งแวด
นั่งแวด
อาจจะได้นั่ง ยู เอฟ โอ แบบลอยอยู่ใน
ลอยแล้วลอยวนไปใช่ไหม
ครับอย่างเช่นพี่แม็กอาจจะขี่ไดโนเสาร์ทะลุจอออกมาเลย
อ๋อ
พี่แม็กถามพี่แม็กบอกถามยังพี่แม็ก
ครับ
แม็กกันนัดยังไง
พี่แม็กห่อแล้ว
แม็กกับนัทก็จะได้เห็นจะได้เห็นในด้านที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับอย่างอย่างแม็กบางทีอาจจะยังด้านใดที่ยังทำไม่แข็งหรือว่ายังไม่เก่งในด้านนี้ก็อาจจะอาจจะได้เห็นในด้านนั้นมากขึ้นครับหรือว่าอะไรที่ยังไม่เคยเห็นได้โชว์กันก็จะได้เห็นอีกเพิ่มมากขึ้นครับผมก็จะเป็นเหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับโชว์นี้ก็จะเป็นโชว์ที่ทุกคนจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
อยากให้แต่ละคู่ขอบคุณแฟนๆที่เขาเชียร์จนมาถึง วันนี้เป็นตำนานแล้ว
เป็นตำนานเลย
ครับผม
The Legend ครับมา
ครับ ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่สนับสนุนพวกเราชาว Cutie Pie ตั้งแต่วันแรกที่ on นะครับภาคปกติเมื่อปีที่แล้ว จนมาถึงวันนี้ Cutie Pie ทู You ภาคพิเศษ อี พี สุดท้าย on แล้ว และกำลังจะมี fan meeting คอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วครับ ครั้งแรกก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ support พวกเรา แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ยังอยากมีทุกคนอยู่นะครับ <laughs> ใช่ยังอยากให้ตัวละครทุกตัวหนูเกื้อเฮียเหลียงคนเดียวเฮียอี้สินเสมอแล้วก็เหนือแล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆอยู่ในใจของทุกๆคนไปแบบนี้ตลอดเลยครับ หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนไปตลอดเลยครับ
ครับ
เงื่อนจะร้องไห้แล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ได้ร้องแน่
เศร้านะ
หนูอะ
อย่าเพิ่งสิ
พูดแมงนับนะ
ไม่ร้อง
ครับ
พูดพี่แม็ก
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็จะไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรง support จากทุกๆคนนะครับผมก็จะเหมือนกับจะไม่มีพวกเราจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับผมก็ยังไงอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ทั้งวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตต่อๆไปด้วยนะครับ
ได้ครับ
อืม
แล้วผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกที่จัดที่นี่เลยก็ก็ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจที่ส่งให้พวกเรานะครับทำให้พวกเราเติบโตมาจนถึงวันนี้นะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในอนาคตด้วย แล้วก็อย่าลืมมาแฟนคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับ
สุดท้ายเอาทูการการเอ่อกดบัตรนะครับแฟนๆตั้งตารอในการกดบัตร
ครับ
ใช่ครับ กดบัตรวันที่อ่าสี่กุมภานะครับผมแล้วก็มาเจอกันวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับผมใช่มาดูกันเยอะนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับมาดูกันเยอะนะครับผมฝาก support พวกเราด้วยก็อยากขอบคุณเหมือนกันเห็นทุกคนได้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับ Cutie Pie ทุกคนที่ทำให้พวกเรามีวันนี้นะครับผมก็ฝากไม้ต่อนะครับดื้อเฮียนะครับผมพี่เจตนะครับอนนท์นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ของดูมันดิในปีหน้าเอ้ยปีนี้อ่ะปีหน้าด้วยละกัน แต่ปีนี้ก่อนครับผมก็
ครับ
มาดูกันเยอะนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ